โอ้คนมันถูก
สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่หักแพงสู้ขู่สู่คนสู่หม่องสู่บอลสบายดีตอนสายๆพี่น้องอุ้ยอย่าขึ้นลูกอย่ามันหักเอ้ยอย่าขึ้นเจ็ดอย่าขึ้นจับอย่าขึ้นจับอย่ามันหักป้าหนูน้อยคือมีหมูหลายแท้นี่นะไอ้กล้องสบายดีป้าลุง
นี่นี่นี่
หนูน้อยพาพับ
นี่นี่นี่
ไปพาน้องกล้องสบายดีป้าลุง
สบายดีปะลุง
เอ้ยหน้าดิ
สบายดีปะลุง
เออไอ้กล้อง
สบายดีปะลุง
โอ้โอ้เก่ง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 
สบายดีปะลุง
น้องพึ่งก็เก่งไอ้หน้าก็เก่งน้องกล้องก็เก่งนี่แต่พวกเก่งแท้มีหมู่หลายมือนี่แดดพี่น้องเอ้ยบรรยากาศมือนี่แดดเปรี้ยงเปรี้ยง
เออเฮ้ยเชียวจับได้นู่นนะ
ลอยหนูน้อยก็เห็นคลิปพอสินเจ้านี่กุดซี่กุดซี่เจ้าไปนอนแองแม่งอยู่ป่าเขาเลยนี่อืมเห็นคลิปเคยล่าพี่น้องกุดซี่เจ้าเรียบร้อยแล้วลอย
ไม่อยาก
ขึ้นสวรรค์แล้ว
มาดีนี่
โดย
เฮ้
นี่นี่คลิปพอสินนี่
ยเฮ้ยลูกโอ้
นี่
ใช่ค่ะ
ไปนอนตายอยู่ป่าเขาพอ
ไม่ใช่ตัวดำๆเหมือนดิ
อ้าวโทรถามไม่ติงอยู่แม่นอีหลีบ่หึเอาโทรถามแล้วดู
ป้อได้สิได้ลูกมันใช่
อืมหนูน้อยว่าได้สิได้ลูกว่าซั่นโทรถามไม่ติงดูลูกเปิดลำโพงเด้อ
ไม่รักค่ะ
บ่จะนั่นจะนั่นแล้วโทรไหมเนาะลองตกแตกของแม่หนูน้อยบ่อยู่กุดซี่ลักตายพี่น้องเอ้ย
มื้อเช้านี้เค็มแพงมื้อเช้านี้เค็มแพง
หับอยู่ไม่ติงหับอยู่หึไม่ติงหับอยู่บ่มาหับซ้ำ
ไม่โทรมา
ฮะ
ไม่รับ
ไม่ติงมาหับซ้ำเราถ่ายคลิปอยู่ปะจ๊ะ
แต่ยังวะ
อ้ายหนูน้อยไปกุชชี่ตายแล้ว
ยิงแต่มาอีกคน
ห้องพอซินว่าว่ามันไข่อยู่เนาะ มันไข่บ่เลย
ไม่ยังมันยังไข่
จักมันไปตากแดดลายจักมันเล่นน้ำลาย เจ้าคนหนา
มาแม่
เสาเลยพี่น้องเอ้ย
เห็นมาอีเผือกมันทันใต้ดอก
เผือกบ่ตายแล้วเผือก
มาเจ้าอยากได้ลูกอีมิกินี่แหละเลี้ยง
ฮะ
อยากได้ลูกอีมิกิเลี้ยง
จะใส่ลูกมิกกี้เลี้ยงนี่ เด้นี่พี่น้องนี่เพิ่นอยากได้ลูกมาตัวนี้ มิกกี้ชื่อเพิ่นนะนี่หมาญาดอน
เอามิกกี้แล้วตื่นแล้ว
ท้องใหญ่แล้ว ท้องใหญ่แล้ว
ใช่ไง มา
เวลาเสียตัวนึง พึ่งเดี๋ยวบ่าววะ
พ่อตัวแม่เด้อฝอย
ฮะ
พ่อตัวแม่เด้อฝอยมันได้ลูกก็ให้เอื้อนาเขาจะเอาตัวลูก
จะเสียตัวแม่ ฮะ
เขาจะเอาตัวลูก
อ้าวไอ้กล้องก็เสียตัวลูก น้องกล้องพี่น้องเนี่ย
พอดาตัวลูกตัวแม่เด้อพอดาท่านมันได้ลูกให้เอื้อนานะ
เสือสีแดงตัวนี้น้องพึ่งอันนั้นน้องหน้า
อันนี้น้องก้อง
เลย
อันนี้น้องพึ่ง
<laughs>
พึ่งมาเบิ่ง
หนูน้อยมีหมูเล่นลายมือนี่
นี่เบิ่งหน้ากันนี่ผู้เช่านี่เข้มแพง เข้มแพงไหม
โดนมาเขาจะไปครบ
เข้มแพงพ่อ เนี่ย ไปก่อนเลือดมือเขา
เปิ้ม
อันนี้นี่
ไพ่กดเลือดนะ เจ้านะ ฮะ
พอ
เออเข็มแทงมือไปซะ อ่า พี่ขึ้นมาเล่นเครื่องเล่นเจ้าพี่หรอก ชวนไอ้น้าขึ้นมาเล่นเครื่องเล่นอยู่เทิงเลยเนาะ ระวังหมดแดงไพ่กัดเด้อหมดแดงไพ่ก็หลายหลาย
แม่เด็กกับปิ้วอยู่ได้ ขึ้นมาขึ้นมาเล่นพอต้องเล่นพี่เอื้อย
มื้อนะเมื่อนะเงาอยู่พี่น้องเอ้ยน้องกุซี่ก็ได้มื้อเมื่อรับหนูน้อยนะ ก็บ่คิดเลยว่าเพิ่นสิอันนี้ สิตายแล้วเพราะว่าตายซ้ำ
เกิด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  เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดว่ะ
โดย
ว่ะ อีกุชี่ มาข่อยนี่
มาหนูน้อย
มาอีพ่อ ชื่อว่าอะไร
บ่เพิ่งมาเจ้าซื้อนั่นแหละ กุจจี <laughs>
มาอีพ่อตัวหนึ่งหรือเปล่า ชื่ออะไร
มีหมูเล่นหนูน้อยมื้อนี้
เออเดี๋ยวนามาเบิ่งด้วยนี่ขอเอานี่ใส่มันเป็นสีแดง
บ่ได้ออกนะ กี่บาท อูลีกาจ้าบอย
นี่เสียมาเบิ่งด้วยนี่นี่นะกันเอาอันนี้ใส่แล้วมันเป็นสีแดง เนี่ย นี่นะแดงแดงนี่เนาะไอ้นะ
สีแดงหมดเลย
มันออกมาเบิ่งอุ้ยอย่าขึ้นไปกูอย่าขึ้น
เอาละโทรถามมึงด้วยมาทิ้งบัดนี้
นะอย่า นี่
เออจะจับลูกจะจับอย่าอย่ามันหักอย่ามันหักลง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 อย่าตกนะเอ้ยนั่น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 เห็นบ่นะ
โอ้โห ตัวนี้น้อง น้องเพียงบ่าข่อย
เดี๋ยวนะว้าวเดินไปทิ้งเด้อบัดนี้เด้อ คือสิติดอยู่ดอกบัดนี้
จูเจจูกะลาปู
อ่ะโทรไหม
เคสนี่มันบอกพอดีของแม่ติงแหละก็เลยใช้ให้ของข่อย
โดยโทรละ เอาเป็นได้พี่น้องเอ้ย ถามไม่ทิ้งอยู่น้องตายรีบ่สิ ไปนั่งก่อน ฮะ เอาคือสิตะลึดตะลึดอยู่ห้องใดเนี่ย
เนี่ย โล อีกุชชี่เป็นหยัง อยากเล่นห้องเลยเนี่ยนะนี่นะ เอ๊ะจริงๆเหรอ
มันเป็นหยังคือตายจะถามไม่ทิ้งไหม
มันเป็นหยังคือตาย ข่อยนี่ เจ้าไปทักยาให้มันบ่ เสียงตัวแม่น้อง
เอาเสียงขึ้นอีกด้วย
ไอ้คะ อย่างคือหู ยาเว่านะ
<laughs>
เจ้าเจ้าคือบ่ฉากแบบ
มีหมู่หลายได้อมื้อนี้
คือบ่แม่นคือ
บ่ว่า พบ
เอาเกมเอเลี่ยนไปเลยนะ
ถาม ถามดูหน่อย พอสินเอาไปพังอยู่ไส
ชิ้นน้าไปพังอยู่ไหน
เสือ เจ้าเจ๊อยู่ทางไหนเราเจ้าเจ๊
ทางหมองนะ
ทาง
ก็กระทำ
ทางกระทานพวอืม ตายอยู่ไสนั่นล่ะสาวอยู่ป่าเขาผู้บ่
กูจินมาเลี้ยงกล้วยพอเดียวขอเลี้ยงงัวกับไอ้มอด
อืมพอสินไปเลี้ยงควาย ไปเลี้ยงควายแล้วพอสินเจ้า
ถ้าจับโทรศัพท์นะ
ยังยังจักโตบาดนีหมาเจ้าลอย
ยังสามฮะ
หีบกำลังสีหนังรถ
ฮะ
บอก
ถามแม่ติ้งด้วยเจ้าได้กล้วยอยู่บ่
จะได้กว่าอยู่ว่า
ยังเอาต้องมาให้แม่พร้อมเด้อ
บ่มือนะ
เจ้าบ่เมื่อ เอ้า บ่เมื่อได้สิได้
เมื่อเล่นน้ำมือหน้าก่อนได้
<laughs> หมู่หลายว่าบ่อยากเมื่อ
เจ้า
มีหมูเลี้ยง
เจ้าคือ
เออ
ก็มาก็อยากได้ลุงฮีบหอดมาอื่นตอนเที่ยง
นั่นลุงฮิปสิมาเลยได้
อยากนุ่งอีกขึ้นเลย
มืออื่นจังมามืออื่นจังมา
อื่นจังมาแม่ติงว่ะ
จักเกียดป้อ มีกระโดดไปเลย เจียวมาเลยน้ำ
โดยซะ มักพร้าวได้มีอยู่บ่ซะ ถามแม่ติงดู
มักผ้า จะ บริษัทเบิกจักมันเน่ามาจักเห็นแต่เหิงเลย
อืม อืมนั่งหั่นนะ
อ้อยมาคอยแล้วก็ไม่ต้อง
เวลาแล้วไปเบิ่งดู เห็นบ่ เออนะเออนะส่งเสียง
โอ้ยมีหมูลาย
โอ้หมู่เพิ่นก็มีแต่ผู้เล่นโทรศัพท์ ผู้ละเครื่องละเครื่อง
อ้อยเด้อเสือ
ผู้ละเครื่องของพวกมึงหรือว่าซื้อมาสองเครื่องนะ เอามาเครื่องหนึ่ง
อืม
ไปหายังนะตู้เย็นเอื้อยโอ้โห วะนะ
โดย
เดี๋ยวพาตั้งโทรศัพท์
ยังจักโตสลอยหมาเจ้าบัดนี้ ยังตัวใดเนี่ย
บัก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 สี่เผือกไอ้เจ้านี่อ่ะ
เอ้ยนี่ดังอ่ะ
นี่
สาม
จะไปโทรหาลุงกี้น้อยก็ลุงฮิปบ่
ตู้เย็นเพิ่ง เพิ่ง นี่ยังบิด
ส่งส่งเสียงหาเพิ่นแต่เมื่อคืนซะ บอกแม่ติ้งไหม
ฮะ
ส่งเสียงหาเพิ่นแต่เมื่อคืนซะ
ส่งเสียงหาเพิ่นแต่เมื่อคืน ถือ
บ่ได้สั่งลุงกี้น้อยบ่
ฮะ
ลูกกี่น้อยสิมาบ่ได้สั่งหยังลุงบ่
เว้นเราซื้อบักขนมมาลักอะไรหนึ่งกับลุงฮิป
อืม
อยากกินพิซซ่า
<laughs>
ห่างกับบุญสวัสดิ์ไปสั่งมาแต่บุมันก็เน่าแล้ว
อืม
ไปไปหัดตรงนี้จังสิซื้อกิน มื้อนะพามีไปสวรรค์ยังเห็นหานพิซซ่าเออหลัดก็ยังอยากกิน
เจอกัน
โดย
เจ้าคือบ่ถามลุงฮิปให้อรถประหลัดอยู่สวรรค์บ่
ลุงฮิบว่าเอารถมาลัดข่อยรถอยู่สวรรค์ลุงฮิบว่า
โอเค
อยู่ไปบ่เลย
<laughs> บ่อยู่ครับเป็น
สตาร์ทเป็นหะครับบ่เป็น
เออสตาร์ทไว้อยู่บ่รถนะ
สตาร์ทอยู่
เออ
ถ่ายปิดถ่ายคนคนมาก
วัน หามาพี่มาพี่
อันนี้เอาไว้ได้ไหม ไปสนิทก่อนพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องปกไปสู่ขู่สู่คนสู่หมองสู่บอน ขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดี <laughs> น้องพึ่งใจจูสองนิ้วอีก